ที่ไอ้หนอนที่
กูอยากเจอ กูอยากเจอเขาเมื่อวานว่ะ
คนเมื่อวานคนที่ร้อยเวลร้อยสี่สิบสามนะ
อืมอันเฮียนตายก่อนเหรอบอกให้ลงบอกให้ลงบูธครั้งแม่งตายก่อนกู
แอดเพื่อนไปดิ
มักตะมาหนึ่งเล่นกับกูทั้งวันแน่เลย
มึงชวนกูนู่นไอ้เหี้ยมันซ้อนกันตอนตอนเช้าเช้าบ้างมันเที่ยงเที่ยงเงี้ย
เหรอ
ตื่นไอ้เหี้ยวันนี้พรุ่งนี้กูตื่นสายเขาดูกูจะแบบเออ
ฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหลในเกมไม่มีใครพูดเลยว่ะไอ้เหี้ยปิดไมค์กันหมดเลย
ลงไหนน้องลงไหนลงไหน
ยกข้างหน้าเลย
ลงข้างหน้าเลยนี่ลงตรงนี้ mark ละ mark ละเอา mark ไม่ได้ไอ้เหี้ย mark อ๋ออ๋อ mark ก็คือลง
เลยโดดเลย ตรงนี้แหละ เออโอ้
แต่ละคน mark ไม่เหมือนกันละคนเลยใช่ไหมแต่ละคน mark ไม่เหมือนกันเลย
ไปแถวไหนวะนั่น
แถวนี้แหละ
เออแถวนี้แหละ
ข้างหลัง ข้างหลังมึงอ่ะ
อ้าวแล้วใครมันหลกหน้ากูวะ ชิบหายแล้วล่ะ ทำไมพี่กูไม่มีปืนเลยวะเอ้ากี้มึงไปลงทางไหนอ่ะ
กูลงนี่ไง
เฮ้ยกูได้เอเคดี
กูไม่ลงเดียวเที่ยว
ว่ะ เอ เค ดี เขายิงกันละ
ขอฟาร์มก่อนได้ไหมทุกเกมกูไม่เคยฟาร์มเลย
ทำไมทีมเรามันเงียบตึงทุกคนวะมึงอยู่แถวไหนกันวะ กูต้องวิ่งไปหามึงไหมเนี่ยโอ้อยู่ไกลกูมากเลย เมื่อกี้หมายเลขสี่ มันมากไงวะอ๋อ
มามากูวิ่งชาร์จกูวิ่งชาร์จกูเห็นตัวมึงละ โอ้
ลงแม่งก็ลงคนละที่กันเลยเอ้ย ทำไมไม่เจอ เอ็ม โฟร์ เลยวะ
เจ็บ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 
กูได้ยินเสียง
เจ็บไปดิเจ็บไปดิ น็อกไปดิน้องอย่าห้าวกับพี่ จะได้กินข้าวผ่านทูบแค่นั้นแหละ
อืมแซ่บกันเลยเด้อ
อ๋อกูเล็งปืนไปแล้วอ๋อมันมันต้องเล็งตรงเป้าเต็มเต็มเลยมันไม่ใช่ตรงกูคิดว่าเล็ง เลยหัวไปหน่อย
เพื่ออะไร อ๋อลูก
กูคิดว่าเฮ็ดเลย
ลูกกระสุนย้อยเหรอ
เออไม่ต้องไม่จำเป็นเลยเฮียกูให้ไม่ให้มึงวิ่งหรอก
<laughs> ไม่มีใครพูดเลยเอ้าปักหน้า
มาดิ
ปักหมายเลขสองไปแล้วเหรอทำไมฝั่งนู้นมันมันอย่างวะ
สามคิวแล้วน้อง
บอทเหรอวะ
กูเริ่มเป็นแล้ว คนไอ้เหี้ยมันจะล่อกูจะตายอยู่แล้วเมื่อกี้กูปั๊มยาทัน
อืม
สามคนอ่ะแต่แบบกูกูก็เล่นเขาเป็นแล้วกูเล่นเป็นแล้วแค่นั้นแหละ
อืมเป็นแต่ตาหน้าอาจจะไม่เป็นก็ได้
ไม่ไม่กูรู้ว่าวิธีเล่นยังไงกูรู้วิธีเล็งแล้วไงตอนนั้นกูเล็งแบบย้อยหัวตลอดกูเล็งเหมือนเล่นโทรศัพท์อะย้อยหัวย้อยหัว แบบเล็งเป้าให้มันเลยหัวหน่อย
มันมีมัน โทรศัพท์มันมี gyroscope ไงแต่อันนี้มันไม่มี gyroscope เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ๆมึงเบอร์อะไรอ่ะ
เฮ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วยังไงยังไง
มึงเบอร์
ยังไงยังไงเออมันมัน
มึงเบอร์สามอ๋ออยู่ข้างหลังกูเลย
มันอยู่ตรงนั้นแต่กูยิงได้ support ให้
อยู่ข้างหลังกูอ่ะ
ตัวหนึ่งนะตัวหนึ่ง
เอฟ สามคืออะไรวะ
เอามันวิ่งออกมาแล้วมันวิ่งออกมาแล้ว
กูยังไม่เห็นเลย เอาเห็นละ ยิงคุ้มกันให้กูด้วย น่าจะบอทน่าจะบอท
บอทแล้ววะ บอทแหละพี่ ยิงไม่โดนจากนั่นเลย
เข้ากระบาล ตาย
เออตายไปเลย บอทแหละเฮียเฮ้ยกูมีรถขี่ละ
บอกแล้วกูนี่ไงหมดล้นนี่ไงรถเดี๋ยวกูยิงล้อให้ <laughs>
รถอยู่ไหนวะ อ๋อนี่เหรอ
ไปมึงซ้อนมึงไอ้มึงขับไปยกซ้อน กูเรียกบุคคลที่หนึ่งอยู่แล้วเนี่ย
เอาเหรอ
ใช่
กูเล่นด้วยละ
เรียกบุคคลที่หนึ่ง
มากูเล่นด้วยกูจะหัดเล่นคนนี้นะ
แต่แต่บนอยู่แต่แต่ถ้าอยู่บนรถกูจะใช้ใช้ใช้บุคคลที่สามเพราะกูมองไม่ค่อยชัด
อ้าว what the fuck รถเฮ้ยนี่ไงรถ
แต่ถ้าวิ่ง แต่ถ้าวิ่งกูใช้บุคคลที่หนึ่ง เอ๊ะหลังมาข้าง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 เอ้ยข้างหน้ามี
ไงอ่ะ เฮ้ยมันขี่รถมันขี่รถ
จอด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 เลยจอดเลยลงลงลงบวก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  คุ้มกันมึงมึงคุ้มกันเดี๋ยวกูชาร์จมึงมึงมึงคอยโป๊กเดี๋ยวกูชาร์จเอง แต่กอกกูจะแตกแล้วอ่ะเอ้ยมันจอดมันจอดข้างหน้ามันจอดข้างหน้า
คนเพื่อนเรานี่เพื่อนเราเฮ้ยไม่ใช่นี่วะ
เพื่อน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 ใช่ใช่ แต่คนที่ยิงเราไม่ใช่ไม่น่าไม่น่าเพื่อนนะใช่ปะ
ไม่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 ใช่ไม่ใช่ เอาละมึงมาบล็อกบอดี้บล็อกกูทำไม
ไม่เห็นนะ ไปไหนอยู่นู่นนู่น
เฮ้ย อยู่หน้ามึงเลยอยู่ข้างหน้ามึง
ไปไปไปเดี๋ยวคอยคอยโป๊กคอยโป๊กคอยโป๊กคนคนเอีย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันเกี้ยวตัวได้อยู่บนเขาเนิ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 นเขาตรงโรงงานเข้ามา โอ้ยไปไปได้ไปไม่ได้ มามาคอยโป๊กคอยโป๊กเดี๋ยวกู
เนินนี้เหรอเนินนี้เลยเหรอเหรอ
ใช่ใช่
เนินไหนเนินไหน
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดินหน้าคุณอ่ะ
มาร์คเดี่ยวใช่ไหม มันยิงกับเพื่อนอยู่มันยิงกับเพื่อนอยู่
มันยิงกับกูอยู่
โรงงานเหรอ
ตายสวย
จอตึงแม่ง รู้เอารู้เอาเลยเฮีย
โอ้โหโอ้โหคนไอ้สัตว์คนคนคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คนไหนอยู่ไหนอยู่ไหนไหน อยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่รู้เหมือนกันแต่กูจะตาย กูเจ็บมากกูเจ็บมากกูเจ็บมาก กูอยู่ข้างหลังอ่ะเมื่อกี้นักสู้มันอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าหน้า
โอ้ ใช่ข้างหน้าที่มึงวิ่งขึ้นมาเมื่อกี้จากนั้นเลย กูมีแค่โมกไม่เอาเก็บไว้
นิ่งไว้นิ่งไว้ เฮ้ยนี่ไงมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
เดี๋ยวกูดักให้ ไหนวะ
เออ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 กูโดนยิงกูโดนยิง
มันล้มยัง
ยังยังยัง
ตายสวย
เออนั่นแหละ จำศพแม่งเลยเฮีย
เออทำศพแม่งเลยทำศพแม่งเลยมันกดมาเหรอคนเดียวเหรอ
เออเออกูโดนยิงกูโดนยิงเออเหรอกี้ยิงเหรอ
จากไหนจากไหนจากไหน เอา
ว่ากี้ยิงไอ้เฮีย ยิงกูไอ้สัตว์
มันยิงเข้าอ่ะมันยิงไม่เข้า
เข้าดิ
นี่ไง เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ ไอ้ไอ้โอไอ้ไอ้ไอ้ยู เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์
เอ็มโฟไหนวะ
นี่ เอ็ม โฟร์ ตรงเนี้ยตรงกูเนี่ยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไหนวะ
เอ็ม โฟร์ เออ
นี่เรา เอ็ม โฟ
เออเนี่ย เอ็ม โฟร์ เอ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าโรงงานข้างหน้าโรงงาน
ตรงไหนวะ
ใช่ปะเสียงใครอะ บนเหรอข้างบน
มันยิงกับเพื่อนอยู่มันยิงกับเพื่อนอยู่
ข้างบนเหรอเดี๋ยวเราวิ่งเราวิ่งวิ่งเข้าวงนะ
เออข้างบนข้างบนข้างบน
ไม่ไม่เราเราเราต้องวิ่งเข้าขึ้นขึ้นข้างบนด้วยเราวิ่งเข้าวงด้วย
ไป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 เข้าวงเข้าวง
เข้าวงวิ่งวิ่งวิ่งเอาวิ่งเอาเดี๋ยวกูวิ่งเอามึงก็ขี่รถมาแล้วนะ
สร้างรถไอ้เหี้ยกูลืมดู
เฮ้ยแอดดับแอดดับข้างหน้าแอดดับข้างหน้า
เรียบร้อยฮะ ยิงไกลเลยไอ้เหี้ย
ใช้ใช้กันสองใช้กันสามคน
เฮ้ย airdrop ข้างหน้าวะของใครวะ
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าฝั่งนู้นไม่เอาเขาจะมันไกลไปแอดดับเลย กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วจริง
เฮ้ยหมวกสามไอ้เหี้ยเกาะสาม กูแต่งเต็มเลยฮะ นี่ไง
เดี๋ยวขอจะขอขอ scope ขอ scope มาใส่นี่เจอกัน
ไปละกูกูไม่อยู่แล้วเหี้ย กูได้หมวกสามเกาะสามกูไปเลยฮึ
เฮ้ย นั่นไงนี่ข้างหน้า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 มีคน
ไหนวะไหนวะ เฮ้ยยิงระยะไกลเลยเหรอ
เจ็บเจ็บเจ็บจัด
ตรงไหนวะ
เจ็บเจ็บจัดเจ็บจัดเจ็บจัดจะตาย
อ๋อกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกำแพงกำแพงกำแพง
โคตรเยอะไอ้นั่นกูขอวิ่งเอไปทางก่อน
เคาะไปแล้วกูเคาะไปแล้ว
ขออ้อมกูขออ้อมกูขออ้อม
นี่ไงเจ็บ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 สามตัวสามตัวเออเออเออไอ้เหี้ยเหี้ย เออเออเออ
โอ้กูล้มไอ้เหี้ย
ฮะ
กูล้ม มีสโมกไหม
ไม่มีมีแต่ระเบิดวะ
นั่นเดี๋ยวกูลงไปข้างล่าง ตามมาวิ่งวิ่งตามมา
เพื่อนเพื่อนเพื่อนคุ้มกันคุ้มกันหน่อย
เดี๋ยวกูวิ่งมานี่กูวิ่งมานี่ มันน่าเห็นมันไม่น่าเห็น
มันจะซาดมันจะซาดเออเพื่อนล้มแล้วเพื่อนล้มแล้วชิบหายละ
ลังคานไว้อยู่ใจเย็นใจเย็น กูมีตัวกูมีสโมกอยู่เดี๋ยวทิ้งสโมกให้ อ่ะสโมกหายให้ทัน อ่ะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ปะ
กูชุบมึงเฉยวะ
ไม่สโมก ไม่สโมกก่อนเหรอเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรชุบได้ชุบได้มันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็นชุบเพื่อนไหมชุบเพื่อนไหม
กูชุบเสร็จกูหมอบลงเหมือนเดิมเลยเฮ้ย หมอบลงหมอบลงปั๊มยาปั๊มยาครับ
เฮ้ยมันเห็นมันเห็น
ยากัน มันยังไม่รู้ว่าเราเฮ้ยมันมันยังไม่รู้มันยัง
มันเห็นมันมันรู้ไม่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 ใช่อย่าอย่าอย่าตื่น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 มันยังซ้ำศพเพื่อนอยู่ อย่าอย่าตื่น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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันมันไม่เห็นมันไม่เห็นเดี๋ยวเราไม่ปาสมกมันมันมันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็น
มันมัน ยังไม่เห็นยังไม่
ชิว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  จะช่วยเพื่อนยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
กูวิ่งออกไปช้าแล้วกูแตกไอ้เหี้ย
จะช่วยเพื่อนยังไงเนี่ย
มันยังไม่ขึ้นเขามานะมันยังไม่ขึ้นเขามา
มีสโมกอยู่อันนึง ยังไงดีเราจะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เราจะปาสโมกหนีเราจะจะปาสโมกช่วยเพื่อนต้องอย่างสองอย่างต้องต้องต้องทีละอย่างละวงมาละช่วยเพื่อนคงไม่ทันละไปวิ่งเลย
ไป ไป
ขึ้น ไปเลยวิ่งดีกว่า
ไอ้เหี้ยเลือดลดบุบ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 เลยเหี้ย
วิ่งช่วยเพื่อนไม่ช่วยแล้วไม่ช่วยเยี่ยม
ไม่ทันว่ะกูแตกครับกูแตกวงว่ะ
ขออย่าไม่ช่วยเพื่อน
มันก็มันก็หนีวงเหมือนกันเราก็ยิงหลังมาเลยเราก็ทำทำตี้ให้มันแตก แต่ถ้าคนสองคนก็ยังดีอ่ะ
ไม่ขี่รถไม่ขี่รถไม่ขี่รถละ
ไหนวะไหนวะ
ไม่ขี่รถมาดักหน้าไม่ขี่ไม่ขี่รถมันดักหน้าเลย
ไหนวะไหนวะ
นี่รถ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 ไปอยู่อยู่อยู่รถรถข้างหลังรถข้างหน้านั่นเนี่ยเร็วมาเร็วซ้อนให้
ไปไปไป
เอ้ามันจะขี่ตรงนี้จะซ้อน
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไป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  มันมีคนใจดีมาเราเราไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูพร้อมยิงกูพร้อมยิง
เฮ้ยมันยิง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 
กูอยู่อยู่กูไปแล้วไปไปเดี๋ยวกูคุ้มกันให้
มันใคร ไม่ทันละมึงเข้าวงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอู้วงแรงวงแรงไอ้เหี้ยวงแรงวงแรง
ไปไปไป เร็ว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 ไปเลยไปเลยไปเลยไป
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยรถรถรถไอ้สัตว์เร็ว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 
พวก
เออเออกูล่วงไปไปก่อนไปก่อนไปก่อนเลยไปก่อนเลย
เฮ้ย ไม่ไม่ทันว่ะไม่ทันไม่ทันว่ะ
ทันไหมทันไหมทันไหม เหี้ยเออแอะ เหี้ย ตายวงไปแล้วเลย เหี้ยตายวงครับทุกคน
มึงเห็นเส้นมึงเห็นเส้นตายไหมเส้นตายข้างหน้ากับกู
ตายวง ไอ้เหี้ยนิดเดียวเอง ตายครับไอ้เหี้ยเข้าไปก็รอดแล้วอ่ะ
ซ้อมเลยซ้อมเลย
อยากเก่งว่ะโลอ่ะเหี้ยอยากยิงมาโลคมคมไอ้เหี้ยเอ้ยบุคคลที่สามกูก็เล่นยากพอแล้วบุคคลที่หนึ่ง
เตอะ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  เฮ้ยฮอ
กะไม่โอ้ยเหี้ยฮอแบบอือหือ
อืมจอกูก็สั่นไปด้วยไอ้เหี้ย
กู้ภัยไอ้เหี้ยแล้วแล้วแล้วภูเขาไฟภูเขาไฟ
อืมสมจริงว่ะไอ้เหี้ย สมจริงว่ะตรงนี้แหละตรงนี้แหละนี่ตรงนี้แหละเออ
ลงบ้านเนี่ยบ้านไม้บ้านไม้บ้านไม้ไอ้บ้านไม้ลงเยอะไม่เป็นไรกูจัดการพวกมึงเอง
เอามึงโคเอามึงแยกกูทำเพื่ออะไรวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแต่ก่อนไอ้เหี้ยกู
กูเห็นอะไรมึง ไอ้คนที่โดดตามกูระวังตายนะน้องพี่เตือนแล้วน้องไอ้คนที่อยู่ข้างล่างอ่ะ ลูกซอง
เฮ้ยปืนโคกว่ะกูได้ปืนโคก
你好，中国。
ฮะ
เชี่ยเนี่ย ไอ้สัตว์ตกใจหมด แม่งเอากูหลอนเลยไอ้สัตว์ มีมาคากูเฉยมีมาจากกูอ่ะตึ๊ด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 กูจะกูจะความคิดภาษาเองอ่ะเก้าเก้าเก้านั่นแหละเดี๋ยวเก้าเก้าแน่แค่นั้นแหละ
แกงการูอะไรนะบีดขึ้นบนเฮ้ยกูเอาเจอ อาร์ พี จี ป่ะ
ยาชูบำรุงร่างกายตาห่วง อ๋อไม่ใช่พญานาคอะไรนี้อ่ะ
หัวไม้เท้าหัว ไม่เจอคนเลยวะ
เฮ้ย เหมือนข้างหน้ามีคนอะไรขยับขยับไปข้างหน้าแล้วทีนี้ไอ้เหี้ยหมวกไอ้ตัดเจ้าหน้านี้มันกลมกลืนกับ กลมกลืนกับคนมากเลย
ทำไมไม่โดนหัวมึงวะไอ้เหี้ย
ผมมาสากันอยู่หลังเขา ไม่ใช่มาสากันอยู่หลังเขาแล้วอ่ะ
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง มาเพื่อนมาร์คเพื่อนมาร์คหมายเลขสี่หมายเลขสี่ครับ
ไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวกู support support
หลัง วงหลังหลังเหี้ยในวงหลังวงจะจะตายวงกูว่า
มันมันเก็บไปแล้วหมายเลขสี่มันเก็บไปแล้ว
ใครมีกระสุนเขียวบ้างไอ้สัตว์ไม่ได้กระสุนเขียว
ปืนเขียวเหรอไม่มีว่ะมีแต่กระโสบคูณสองก็ไม่ล่ะ มันอยู่หลังต้นไม้หลังต้นไม้มีร้านต้น
ลานต้นต้นไหน
นี่ไงเนี่ยกระสุนเขียวเดี๋ยวกูเก็บไว้ให้นะ
เจ้าก็จะเล่นกันนอกวงจริงเหรอ
เออมันยิงมันยิงมันยิงกูมันยิงกูเออมันยิงกูมันยิงกู
มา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 อุ้ยอุ้ยมันจะตายเดี๋ยวเดี๋ยวกูอุ้ยอุ้ย
มันยิงกูมันยิงกู เออ เออเออ
มากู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 มา
เออ เออ เออเลือดเลือดกูเหลือนิดนึงเลือดกูเหลือนิดนึง
มาอยู่มาอยู่กูมาอยู่ กูมาอยู่กูมาอยู่ไปไปไป
อ่ะ อ่ะ
ตัวยิง
Green ping, green ping.
ฮะนี่อะไรวะ
คนไทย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 
พูดอะไร รอรอคนไทยเหรอ นี่มันอยู่ตรงนั้นเออมันอยู่ตรงนั้นล่ะ มันยังไงนะ
โอ้โหอยู่กันอย่างไกลสัตว์ไอ้เหี้ย ตะโขบกูไม่ถึง
มึงโดน อาร์ พี จี กูแน่ มันอยู่ไหนวะอ๋อยังไง
ตะโขบกูไม่ถึง
ไม่ยังไงอาร์ พี จี กูไปแล้วเฮีย อืมโดนไหมโดนไหม ไม่โดนไปเฮีย
Come, bro.
เออเรียกว่าเชีย
มัมโบ
I need help.
ฮะ
นี่นะไม่น่าได้คนไทยละไม่น่าได้คนไทยละอู้
คนจีนคนจีนแหละ
อู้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 ไอ้เหี้ยกูน็อกเลยเรียบร้อย
มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงไหนกูมองไม่เห็นไอ้เหี้ย
ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน
อ๋อกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ก็แล้วกูเห็นแล้วข้างหน้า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 ไอ้เหี้ยข้างหน้าเลยอ่ะ
เงินเงินเงินเนี่ย
อ๋ออ๋อเออเออเอออยู่เพื่อแล้วเออเรียบร้อยอยู่กูตาย
เออ เจาะเจาะ
เหี้ย
แม่งยิงหลัง
มันเจอคน
แม่งยิงหลังกู
กูเก็บของอยู่แหละกูกำลังแต่งปืนอยู่เลย
อย่างน้อยก็
คือไม่เห็นถึงใครเลยอ่ะไอ้เหี้ยกูเห็นปุ๊บกูก็ยิงไม่ถึงอ่ะกูกำลังแต่งปืนอยู่หนองที่นี่ก็ยิงกูจังเลยถ้ากูขึ้นไปสวนทันได้ไอ้เหี้ยมึงไม่รอดหรอก